และนี่คือการแจกความเร็วของพี่โจขอหน้าจอสองครั้งและกดติดตาม
มาแล้วพี่ สวยสวยสวย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นเอ้ย
อุ้ยข้างหลังพี่
หลังรั้วพี่หลังรั้ว
ใครใครใครขับ บ้านหลัง
อ้า
โอ้ย
น้อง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 
อะไรเต็มนักหนา
น้องอีกรอบ น้องน้อง ได้หนึ่งข้างหน้าติดติด ได้สอง
ขวามือจะมี
จ้อเธอกลับเหรอ ฮะทำไมเธอทำตัวอย่างนี้วะแล้วให้เมียต่อสู้อ่ะ โอ้โหเมียสู้อยู่ผัววะกลับแล้วใครจะเอาทำผัววะทรงเนี้ยดูสิ